นี่นักวิ่งจริงนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดูทักษะพิทักษ์นะครับ อันนี้ผู้หญิงขึ้นไปแล้วเดี๋ยวต่อไปดูพิทักษ์นะครับ ดูพิทักษ์จะขึ้นทักษะแบบไหนนะครับเครื่องไม่แรงเท่าๆกัน โอ้โหสตาร์ทไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูพิทักษ์ว่าจะขึ้นเฮ้ย นิ่มๆนะ เอานิ่มๆนะ ไปแล้วครับ โอ้ทักษะยังสวย ไปแล้วครับยังยังโอ้โห โอ้ขึ้นเลยได้ โอ้โหไปแล้วครับพิทักษ์นิ่มนวล ได้เสียตังค์ซื้อร่มแน่ๆครับ เทสร่มครั้งแรกนะครับบอกเลยผ่าน <laughs> อ่าเดี๋ยวต่อไปผมขึ้นตรงนั้น มาถ่ายพี่ตั้มแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเอาต่อครับ เรากลับมา เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวเราไปถ่ายขึ้นบนอีกที